สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่ Dead by Daylight กันอีกเช่นเคย ก็มาถึงตัวละครตัวที่ 3 ที่มี skin เข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คือ The Hag นั่นเอง ก็ดูจากตัวอย่างทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าสภาพร่างกายสภาพ skin มันเป็นยังไง ก็เขาเอามาจากหนังสั้นเช่นเคย แล้วก็ตัวละครที่เอามาจากหนังสั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ตัว ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่อยากดูหนังสั้นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ดูด้านล่างนะครับ ก็จะออกแนวผมเคยไปดูมาแล้วแหละ จะออกแนวเป็นแม่มดนิดหน่อย ช่วยเหลือคนที่ถูกบูลลี่อะไรอย่างนั้นนะผมก็แบบ ดูแล้วก็จับใจความแบบยังตีไม่ค่อยได้นะครับ ยังไงก็เข้าไปดูกันเองแล้วกัน ส่วนวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น The Hag แล้วผมก็จะใส่ perk เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ perk The Hag กันว่าเราควรใส่ perk อะไรนะครับผมก็โอเค ก็ perk แรกที่ผมจะใช้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยก็คือตีไว คือถ้าเราตีไวแล้วเราเช็ดเลือดไวเนี่ยปุ๊บเราจะสามารถ teleport ไปยังกับดักที่มันเคยเด้งก่อนหน้านี้ได้ทันนะครับ สมมุติว่าถ้าเราตีคนปุ๊บแล้วกับดักเด้งเนี่ย สมมุติเราตีคนอยู่ตรงหน้าเราแล้วกับดักเด้งอีกที่หนึ่งอ่ะแล้วเราเช็ดเลือดช้า โอกาสที่เราจะ warp กลับไปกับดักที่มันเด้งอ่ะก็คือมันก็จะไม่ทัน แต่ถ้าเราเช็ดเลือดไวเนี่ย ก็มีโอกาสที่มันจะ teleport กลับไปตีอีกคนนึงได้ทันครับ ก็คือได้ตี2ครั้งเลยฟรีๆแล้วก็ จะมีอีกเรื่องของการโซนนะครับ ตัวนี้ตัว The Hag เนี่ยมันไล่คนค่อนข้างที่จะไม่เก่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเดินช้า พอมันเดินช้าแล้วเนี่ยการที่เราจะเดินไล่คนอ่ะมันก็ยากครับ แล้วก็ความสามารถในการโจมตีไกลก็ไม่มี เพราะว่าเขาต้องวางกับดัก ตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่ต้องเล่นเน้นแบบว่าโซนต้องเฝ้าโทเทมไฟ เฝ้าคนโดนแขวนเฝ้าเครื่องอะไรพวกนี้คือมันต้องโซนไว้อย่าให้คนมาใกล้ นะครับ ก็จะเล่นแบบโซนๆเอาแล้วก็ Save the Best for Last เนี่ยโอกาสที่เขาจะมาช่วยเพื่อนเนี่ยตอนที่เขาวิ่งมาดึงเนี่ย ก็คือเราสามารถมีโอกาสที่เราจะสามารถเช็ดเลือดไว้แล้วก็ตีล้มได้หมดเลยนะครับ ให้เราบริหารการตี Save the Best for Last ให้ดีๆ ตัวไหนที่เป็นเหยื่อก็พยายามยังไม่ต้องตีก่อน โอเค ต่อไป perk ที่ 2 ก็คือ perk ล็อกเครื่องเนาะอันนี้ก็อยู่แล้วครับ ต้องมีสำหรับตัวละครที่ต้องโซน เพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ย เราจะไม่ให้เขาปั่นไกลๆ เราจะให้เขามาปั่นในที่ที่เราวางกับดักเอาไว้นะครับ ซึ่งก็คือที่ที่เครื่องมันไม่ล็อก ส่วนเครื่องที่ล็อกอยู่ไกลๆก็เขาก็ต้องวิ่งมา มาปั่นไฟใกล้ๆกับดักเราเนาะโอเคแล้วก็ perk Ruin ครับ perk Ruin นี่สำหรับ The Hag ผมมองว่ามันดีกว่ากระทืบเครื่องแรงนะเพราะว่าเราจะ เวลาที่เราจับคนได้หนึ่งคนแล้วเนี่ยเราจะโซนให้เขาวิ่งมาบังคับให้เขาวิ่งมาช่วยเพื่อนพอเขาวิ่งมาช่วยเพื่อนเนี่ยเขาจะต้องปล่อยเครื่องพอเขาปล่อยเครื่องแล้วเครื่องก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะดีกว่าผมว่าน่าจะดีกว่ากระทืบเครื่องเร็วอะเนาะกระทืบเครื่องแรงอะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ perk Hex Undying ก็ จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำให้ rune อยู่นานกว่าเดิมเพราะว่าถ้าโทเทมไฟแตกอันแรกอะมันจะเป็นแตก Undying นะครับส่วน perk Ruin เนี่ยก็จะยังอยู่ต่อทำให้เครื่องปั่นไฟเนี่ยเสร็จช้ากว่าเดิมโอเคก็4 perk ที่ผมจะใช้ในวันนี้แล้วก็ add-on นะครับจะเป็น add-on วางกับดักเร็วกับ add-on warp teleport ได้ไกลยิ่งกว่าเดิมนะครับทำให้ระยะทางที่เราเดินออกมาจากเสาเนี่ยมันสามารถ teleport กลับไปแบบได้ไกลยิ่งขึ้น โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เอาละครับมาอยู่กันกับด่าน Father ด่านพ่อบาทหลวงบาทหลวงของพ่อมา วางกับดักกันไว้ก่อน ตรงนี้ผมว่าต้องมีคนวิ่งมาแน่ๆวางไว้ก่อนเลย วางไว้สัก 2-3 อันพอครับ พอเราไปไล่คนมาเขาก็น่าจะวิ่งมาในนี้ นิดเดียวพอแล้วเราก็ไปหาคน เจอแล้วเคสเนียนเนียนหรอเอาไปก่อนหนึ่งทีเลยเฮ้ย skin อุ้ยโอ้โหโดนเต็มหน้ากำลังจะมอง skin มันมือเหมือนเป็นแบบเป็นไม้อะ มาจะหนีไปไหนจ๊ะน้องเคสน่าจะใช้ไม้รัวๆนะผมว่าแล้ว ตัวนี้มีไฟฉายด้วย เดี๋ยวเราต้องรีบกำจัดทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำลายกับดักเราได้ ตายยากหรือเปล่าไม่มีหรอก สวย โอเคโอเคตอนนี้เราเริ่มจับคนหนึ่งได้แล้วนะครับเราก็จะเอามาแขวนตรงที่ไกลๆเว้ยหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการ วางอาณาเขตผมเห็นแล้วไอ้ลุงเหรอไอ้ลุงบิน กลางอาณาเขตของเราเอาไว้แถวนี้เลย เพราะว่าเราเป็นตัวโซนนะครับ กลางอาณาเขตไว้ วางไปแล้วทั้งหมดต้องวางให้หมดอะ เจอแล้วมีคนจะมาช่วย อันนี้เป็นเหยื่อปะเป็นเหยื่อด้วย วางก่อนวางก่อน พยายามจะไม่ตีเหยื่อนะ เขาต้องมาช่วยกันยาก พอเขาวิ่งมาช่วยเพื่อนเนี่ย perk Ruin ทำงานแล้ว ลุง อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบมา เขาพาไม้เหรอลุง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เห็นปะคนแรกจะตายแล้วอ่ะ เฮ้ยช่วยกันทันเหรอ ตอนนี้วางไว้หมดแล้วนะ เหมือนรู้สึกว่าเขาจะไปช่วยกันทันว่ะ กำลังทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ผมไม่เอาเหยื่อนะผมไม่เอาเหยื่อปล่อยก่อนปล่อยก่อน เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเจ็บบาดเจ็บอยู่ด้วย หัวเลย เครื่องปั่นไฟยังไม่ได้สักเครื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องวิ่งมาช่วยกัน เขาก็เลยไม่ได้ปั่นไฟแหละ เอามาแขวนตรงที่ไม้มันพับไปแล้ว สองคนปั่นไฟอยู่ จ๊ะเอ๋คนนี้เป็นเหยื่อ ไม่ค่อยอยากจะตีสักเท่าไหร่ สักทีหนึ่งแล้วกันให้มันกลัวให้มันกลัว เอ้าติดก็ฟาดเลย มีบ้าโบโร่อะมีหรือเปล่ามีว่ะ ของจริง ไปต่อครับ เครื่องปั่นไฟยังไม่ได้ปั่นนะเนี่ยผมว่า ยังไม่ได้ปั่นเลย ปล่อยเหยื่อนอนล้มไปก่อนเราไล่ตรงนี้ก่อน จะเพิ่ม save the best เราเยอะๆ ตามไปเลยกระโดดหรือเปล่าข้างล่าง อุ้ยโอ้โหไม่โดนนิดเดียว สวย ผมกำลังจะบอกว่ามือของเรามันดูเป็นแบบ ต้นไม้อ่ะ เพราะว่าในหนังสั้นอ่ะมันก็จะแบบ พวกแม่มดอ่ะเนาะใช่ป่ะแม่มดมันก็จะเกี่ยวกับ เอากิ่งไม้มาทำเป็นพิธี มันดูมีมนต์ขลังของแบบพวก ธรรมชาติ พวกป่าไม้ในแบบ ป่าลึกๆของฝรั่ง มันต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าคนที่เป็นเหยื่อยังล้มอยู่เลยนะครับตอนนี้เขาน่าจะ เน้นปั่นก่อนเพราะว่านานแล้วเครื่องปั่นไฟยังไม่เสร็จเลย ซึ่งผมก็จะวางกับดักไว้เยอะๆอาณาเขตของข้าใครเข้ามาก็จะต้องตาย ผมเห็นคนว่ะ เห็นเพราะว่าเรามีโทเทมอันนี้นะครับ Undying นะ Hex Undying เราจะเห็นคนที่เดินผ่านโทเทมไฟสีขาวโทเทมไฟธรรมดา มาแล้วไงต่อมาแล้วไงต่อเพี้ยเลย กับดักโคตรเยอะอะ เพี้ยเลย เอาว่ะมันจะไปช่วยเพื่อนเหรอ ผมตีลุงก่อนแล้วกันเฮ้ยโห เอ้ามันบังเอาลุงก่อนเอาลุงก่อนลุงไปไหนแล้วลุงไปไหนแล้ว โอ้โหลุงไปแล้วว่ะผมไม่อยากจะเสีย save the best เลยนะเมื่อกี้ อย่าบอกนะว่าลุงอยู่ตรงเนี้ย เอาอุ้มก่อน เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยเครื่องปั่นไฟยังไม่เสร็จเลยเสร็จแค่เครื่องเดียวอ่ะ จะตายแล้วด้วยนะมีคนเฟส2ไป2รอบ เราอย่าไปไหนไกลครับจากจุดที่เราอยู่อ่ะ โซนเอาไว้ ตัวละครต้องเล่นแบบนี้นะครับถ้าเราเป็น The Nurse หรือว่าเราเป็น The Spirit เราเป็นตัวละครอื่นๆที่เดินไวแล้วก็มีความสามารถในการไล่ล่าแบบ ไม่ต้องวางกับดักอ่ะเราไปแล้ว ไอ้ลุงเหรอ ไม่ทัน เอ้ยคนนี้เหยื่อ สักหน่อยแล้วกันสักทีแล้วกัน เฮ้ยตรงนี้ สวย โดนแน่ โอ้ยกับดักไม่มีว่ะ ทันอยู่ เจอลุงด้วย เอา Save the Best ทำงาน ไปต่อครับเดี๋ยวผมโมลีให้ดูนะ สักตอนท้ายๆก่อน เดี๋ยวเกมมันจะไม่สูสีเก็บโมริเอาไว้ท้ายๆสักสองคนสุดท้ายอย่างเงี้ย เอ้าอันนี้โอ้โหเป็นเหยื่อแล้วนี่หว่า แต่แขวนอีกทีนึงก็ตายแล้วนี่ เอาก่อนเอาลุงบินก่อนลุงบินก่อนรู้สึกลุงบินยังไม่เคยโดนยังไม่เคยโดนเลย ลุงบินได้โดนแขวนไปหรือยังเนี่ย ข้างหน้ามีกับดักว่ะหุ้ยโหแต่เขาขึ้นข้างบน ไม่ทัน ช้าไปตัวเราเดินช้าไป ตอนนี้น่าจะทันแล้ว สวย ทำให้เกมมันยืดเยอะเพื่อความสนุกก่อน Save the Best 8แล้วครับตีได้รัวๆ จับผู้รอดชีวิตไปแขวนตรงที่ กับดักเยอะๆ เอ้ย มีคนจะพังโทเค็นเหรอโทเทม มานี่เลยลุง แต่ถ้าพังโทเทมมานั้นไปอ่ะ มันก็ยังอยู่นะ perk rune ผม เอา พับไปเลยแล้วกัน <laughs> ก็พับไปก่อนเลยเนาะ ตายยากไม่มีด้วยสวยแหละ อันนี้เอ้ยฆ่าเลยแล้วกันครับแขวนครั้งสุดท้ายตายแล้ว ไม่น่าจะมีผลอะไรต่อเกม จกตับแบบเซ็นเซอร์นิดหน่อยฉากนี้มันรุนแรงเกิน กินตับแบบลับๆ โอเคผมเห็นคนมาจากเปอร์ข้างบนนะครับ ย้ำอีกรอบ เข้าใกล้โทเทมธรรมดาโทเทมขมุกขมัว วางให้หมดว่ะตรงเนี้ย ถ้าเราบังคับให้เขามาช่วยเพื่อน แล้วเขาจะปั่นไฟยังไง ปั่นไฟไม่ได้ เอ้าลุงเข้าเฟส2สบายสบายเข้าเฟส2เข้าเฟส2ช้างกูอยู่ไหนกระโดดฟันศอกไปก่อน หนุมานถอยแหวนนะครับ เอ้ยโอ้โห มันไปนานแล้วนี่นะ เฮ้ยวิ่งมาเจอกันเอาคนนี้ก่อนเนาะเอาคนนี้ก่อน เจ๊เอ๋ ฟาด ฟาดให้ยับ ฟาดให้หมดเรียบร้อยไปเลย กับดักระวางไว้หมดแล้วจะวิ่งไปทางไหน สังเกตดูนะครับผมจะเอาคนไปแขวนแบบจุดที่ผมวางกับดักไว้แบบเยอะมากๆเราเล่นอยู่ฝั่งเดียวอ่ะ อย่าเล่น ถ้าเล่นแบบจริงจังนะ ควรจะ ต้องมีอาณาเขตของเราอ่ะเล่นแค่ฝั่งเดียวพอเลย พอเราจับคนมาแขวนอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาปั่นอ่ะเราก็ปล่อยเขา เพราะว่า เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเขาวิ่งมาช่วยเพื่อนเองพอเขาวิ่งมาช่วยเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเครื่องรถเองครับ ไอ้นี่มันดื้อดื้อดึงอ่ะ ไปแทงหลังอีกสักหนึ่งรอบ ไม่มี เอาไปแขวนเสาเดิม แต่อย่าลืมนะครับว่า The Hag ถ้าเจอคนมาเป็นทีมแล้วเขามี สมมุติมาสักสองสักสามคนอย่างเงี้ยเขามีคนหนึ่งมาวิ่ง เพื่อคอยแบบ สกัดไม่ให้ระวังกับดักอ่ะแล้วก็เอาไฟฉายมาแก้เรื่อยๆแบบนี้เราจะเล่นยากมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบ วางกับดักตั้งแต่ต้นเกมเว้ยอย่าให้เขาวิ่งมาหาเราเจอก่อนอ่ะ เฮ้ยรู้สึกจะอยู่ข้างบนรู้สึกจะอยู่ข้างบน แล้วก็จับเขามาโซน ขึ้นมาทำอะไรจ๊ะ เรียบร้อย แขวนซะเลย เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันดีกว่า มันรู้สึกเหมือนฉลามหัวค้อนเหมือนกันนะ ไอตัว The Hag ตัวเนี้ย ดูดิ <laughs> เอาเมาส์หาย เอาเมาส์อยู่ไหนวะ ทุกคนอ๋ออยู่นี่ โอ้โห 31,000 อันนี้คือเราเล่นแบบเราไม่ได้ไล่ยับนะ อันนี้คือเราโซนนะครับ คือ ถ้าเราโซนอยู่มันก็ได้แต้มเยอะเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นการให้เขาวิ่งเข้ามาหาเราแทนที่เราจะวิ่งออกไปหาเขาอะเขาก็วิ่งออกมาให้เราตีฟรี มันก็ได้แต้มเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราได้แขวนไปกี่ครั้งเนี่ย ก็โหก็7เนี่ยขาดไปแต้มแขวนเพราะว่ามันจะมีคนหนึ่งที่โดนเราโซนจนเข้าเฟส2ป่ะลุงบินหรือใครสักคนนี่แหละ ก็เราก็เลยแบบแต้มแขวนก็ไม่เต็มแต่ค่าคนหมดก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืม <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรวะ ก็ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้า bye bye ไปแล้ว